สุดปัง ต่าย อรทัย ดึง แอนโทเนีย ร่วมงานเพลงใหม่ ผู้หญิงหัวใจอีสาน ฉลอง 1 ล้านวิว เป็นศิลปินที่อยู่ในกระแสอย่างต่อเนื่อง สำหรับ ต่าย อรทัย เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้ทุกคนได้ฟังกัน กับแคมเปญใหญ่ภายใต้ชื่ออัลบั้ม ผู้หญิงหัวใจอีสาน ล่าสุดเพลง ผู้หญิงหัวใจอีสาน หลังจากปล่อยออกมาไม่นานก็มียอดวิวเกิน 1 ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วและติดเทรนด์เพลงมาแรงอันดับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 12 ทางช่อง YouTube พร้อมทั้งขึ้นชาร์ตเพลงอันดับหนึ่งและอันดับต้นๆทางสถานีวิทยุทั่วประเทศอีกด้วย และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จดังกล่าว ต่าย อรทัยก็เชิญ แอนโทเนีย โพซิล มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 และรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส 2023 มาร่วมงานแอนโทเนียถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงหัวใจอีสานจังหวัดนครราชสีมา ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตที่เต็มไปด้วย ความหวังความฝันในอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนให้ทุกคนได้ฟังกัน ต่าย อรทัยกล่าวว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เพลง ผู้หญิงหัวใจอีสาน ต่ายขอส่งกำลังใจดีๆให้ผู้หญิงหัวใจอีสานทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหัวใจเราเป็นหัวใจอีสานเสมอที่พิเศษคือต่ายได้เจอน้องแอนโทเนียคนสวยหัวใจอีสานของเราได้พูดคุยได้ฟังมุมมองระดับจักรวาลจึงทำให้ได้รับรู้ว่าอาหารวัฒนธรรมการแต่งกายของชาวอีสานเราแผ่กระจายไปทั่วโลกแล้วยังไงต่ายขอฝากเพลงผู้หญิงหัวใจอีสานไว้ด้วยนะคะ วีรสตรีบนเวทีจักรวาล หลานย่าโมที่หอบหิ้วความหวังความฝันไปสู่เวทีนางงามจักรวาลด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวใจอีสาน พบกับโปรเจกต์พิเศษของตัวแทน ผู้หญิงหัวใจอีสาน ทั้ง 10 คนที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกอีสานตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ต่าย อรทัยมีชื่อจริงนางสาวอรทัยดาบคำเกิดวันพฤหัสบดีที่วันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2523 ที่บ้านคุ้งแสนชนี ตำบลพรสวรรค์ อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายสางดาบคำและนางนิตยาดาบคำ เป็นบุตรสาวคนโตและมีน้องชายอีก 3 คน ในวัยเด็กเธออาศัยอยู่กับยายตั้งแต่บิดามารดาแยกทางกัน เธอสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านคุ้งแสนชนีระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนาจลวย และระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัย รามคำแหงและจบการศึกษาเมื่อปี พ.ศ. 2546 มีฐานะค่อนข้างขัดสน พออายุได้ 10 ขวบเธอไปร้องเพลงที่วงนิวฟ้าอีสานเพื่อหารายได้จุนเจือเพื่อครอบครัวเธอสมัครการประกวดรายการลูกทุ่งมุ่งสู่ดาวและได้รางวัลชนะเลิศเมื่อเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เธอสมัครเข้าศึกษาณมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีแต่ติดขัดที่ฐานะทางการเงินจึงเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครมาช่วยมารดารับจ้างซักเสื้อผ้าและต่อมาสมัครเข้าทำงาน ที่เขตอุตสาหกรรมบางปูเป็นบริษัทผลิตยาส่งออกต้องการอ้างอิงในระหว่างนั้นเธอเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการชุมทางเสียงทองแต่ไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศอย่างไรก็ดีเธอยังคงสานฝันในอาชีพนักร้องต่อไปจนกระทั่งมาพบกับสลาคุณวุฒิเธอจึงได้ทดสอบเสียงที่บริษัทแกรมมี่โกลด์จนผ่านและเข้าเป็นศิลปินและในพ.ศ. 2545 เธอประสบความสำเร็จจากผลงานสตูดิโออัลบั้มชุดแรกดอกหญ้าในป่าปูน